สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นิดค่ะ
สุค่ะ
ค่ะ เราสองคนเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรค่ะ
ค่ะ เรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดให้ราคาสูงสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาคุณลูกค้ามาชมรีวิวรถนะคะ เป็นรุ่นไหนไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ Mitsubishi Mirage นะคะ คันนี้มาในโทนสีดำรุ่นปี สองพันสิบแปด นะคะ เรามารับชมกันที่ด้านหน้าค่ะสำหรับด้านหน้ากระจังหน้าตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดด้วยตะแกรงสีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของ Mitsubishi ให้แบบนี้นะคะ คันนี้นะคะจะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่จะมีไฟอ่ะ daylight นะคะ จะเป็นไฟ daylight เวลาสตาร์ทนะคะ หรือว่าบิดกุญแจไฟตัวนี้จะทำงานตลอดเวลานะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ ด้านข้างคันนี้จะมาใน
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับเงินกลับ หนึ่งแสน บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก เจ็ด เดือน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่
นะคะ คุณลูกค้า ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่กระจกมองข้างทั้งสองด้านนะคะ คันนี้ Mitsubishi Mirage สีดำเป็นสไตล์แฮชแบ็กนะคะ หรือว่า ห้า ประตูนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ
มาชมต่อที่ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นรถเก๋งห้าประตูนั่นเองนะคะ ด้านหลังสามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนช่องด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเอาไว้สำหรับเก็บ ยางอะไหล่นะคะ นี่เลยนะคะ ยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังสามารถใส่ของได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมต่อทางด้านภายในค่ะ สำหรับภายในนะคะ ตัวนี้มาเริ่มที่แผงประตูนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ตัวนี้กระจกจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ สามารถปรับ ไฟฟ้านะคะ เลื่อนซ้ายขวาตรงนี้แล้วก็พับกระจกตรงนี้ได้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะมาในระบบเกียร์ออโต้นะคะ หรือว่าเกียร์ ซี วี ที นั่นเองนะคะ ระบบเครื่องเสียงจะระบบเดิมๆเลยนะคะ มาจากศูนย์มาจากโรงงานเลยนะคะ จะมีจอมาให้นะคะ ส่วนทางด้านแอร์ แอร์จะปรับเป็นแอร์ manual นะคะ คันนี้นะคะจะมีถุงลมนิรภัยให้คู่นะคะ จะมีทางด้านฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านผู้โดยสารนะคะ ส่วนทางด้านพวงมาลัยนะคะจะควบคุมนะคะ ตัวนี้เป็น multifunction นะคะ มี multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะสำหรับคันนี้ Mitsubishi Mirage นะคะ รุ่นปี
สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็นรถตระกูล อีโคคาร์นะคะ คันนี้จะมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยนะคะ
อันนี้จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ เดิมๆนะคะ อันนี้เดิมๆจากศูนย์เลย น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะคะ นี่เครื่องหมายมอกจากบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ รถคันนี้เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมมาทดลองขับได้ที่โชว์รูมมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับโชว์รูมของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าหรือว่าเลือกรับเป็นเงื่อนไขพิเศษนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ หนึ่ง ปีกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาสุหรือพี่นิดก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 สอง สี่ สี่ สอง ค่ะ
ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ค่ะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะคะ สามารถโทรได้ แอดไลน์ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ สามารถรับชมได้ที่เพจมารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองนะคะ วันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ